Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ค้าสั่งน้ำหน่อยค่ะ เอาโกโก้เพิ่มหวานนะคะ เอาหวานๆเลยนะคะ แม่ค้าค่ะ เอาชาเย็นให้หน่อยค่ะ เอาเพิ่มหวานนะคะ เอาหวานหวานนะคะแม่ค้า สวัสดีค่ะแม่ค้าจ๋า สั่งน้ำหน่อยค่ะ เอาชาเขียวนะคะแม่ค้า เอาหวานเหมือน2 วันที่ผ่านมานะคะแม่ค้า อันนี้เพิ่มหวานไปเลยนะคะแม่ค้า
กินหวานขนาดนี้ระวังกันบ้างนะ เบาหวานอันตรายกว่าที่คิด ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย EV9 เอส บาลานซ์ ที่รวม4สุดยอดสมุนไพรไทย ช่วยยับยั้งอาการเบาหวาน ลดมือชาเท้าชา ที่สำคัญลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ภายใน1ชั่วโมง
คุณกำลังมองหาตัวช่วยในการควบคุมน้ำตาลและความดันในเลือดอยู่หรือเปล่าคะ แนะนำ S Balance ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อลดระดับน้ำตาลและควบคุมความดันในเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ เช่นมะระขี้นก ผักเชียงดา ถั่งเช่า อบเชย เพียงวันละ 1 แคปซูลเทียบเท่ากับการกินมะระขี้นกสด 320 กิโลกรัม คุณจะได้รับสารอาหารที่ดีต่อการปรับสมดุลของร่างกาย ให้ชีวิตคุณกลับมาสดใสห่างไกลจากปัญหาสุขภาพ สุขภาพดีเริ่มได้ทุกวัน เลือก S Balance เพื่อคุณคนใหม่ที่สุขภาพแข็งแรงและสมดุล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันในเลือดนะคะเขาสกัดมาจากมะระขี้นกนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดดีๆ เช่นผักเชียงดา ถั่งเช่า อบเชย ซึ่งทุกพวกนี้เนี่ยนะคะเป็นออร์แกนิกแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้เลยค่ะ
แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมเขาบอกนะครับว่าทานมะระขี้นกแล้วเนี่ยจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับรู้ไหมครับว่าต้องทานถึง 320 กิโลกรัมเลยนะครับถึงจะเห็นผล แต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance เนี่ยครับเพียงแค่1แคปซูลเท่านั้นเองเทียบเท่ากับการกินมะระสดถึง 320 กิโลกรัมลดระดับน้ำตาลได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ทานเลยนะครับ
พร้อมหรือยังคะที่จะพิชิตโรคร้ายวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance ลดระดับน้ำตาลในเลือดและก็ลดความดันในเลือด วันนี้ซื้อ 2 กล่องนะคะ ให้ฟรีทันทีไปอีก 1 กล่องเท่ากับว่าคุณผู้ชมจะได้ 3 กล่อง 90 แคปซูลนะ ยังไม่พอ วันนี้มีถุงช้อปปิ้งสวยๆ คลาสสิกไปให้อีก 1 ใบ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโม
ชั่วโมงเนี่ย
งนี่อยู่กับพี่กูดี้และไอรินนะคะ
ถูกต้องครับเอลินครับคุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะพูดถึงการใช้ชีวิตนะของคนเราเนี่ยบางทีผมว่าประมาทในบางส่วนนะเพราะอะไรรู้ไหมเอลินเราตื่นมาเนี่ยเราทานอาหารเราไม่คำนึงถึงสุขภาพเลยนะเพราะอะไรพี่เป็นคนชอบทานของทอดของหวานของมันเอลินเป็นไหม
ค่ะ โอ้ ถูกต้อง โอ้โหก็ไม่อยากจะคิดว่าตัวเองกินอะไรมานะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวขาหมูแล้วมันยังไม่พอมันต้องมีแบบมะม่วงข้าวเหนียวอย่างงี้ข้าวเหนียวมะม่วงราดน้ำกะทิอร่อยอร่อยอาหารไทยมันอร่อยอะพี่
ครับ <laughs> โอ้โห นั่นแหละครับเอลินและอาหารทั้งหมดที่ผมกำลังพูดถึงนี่นะครับมันเป็นอาหารที่เกี่ยวกับที่มันมีไขมันสะสม
ค่ะ
รวมไปถึงข้าวเนี่ยข้าวก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่เป็นไขมันสะสมในร่างกายในอาหารของเราและต้องบอกนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือโรคภัยเนี่ยตามเข้ามา
โอ้โหอร่อยปากลำบากล่างค่ะบางทีเราก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเราจะเป็นโรคอะไร1
ถูกต้อง
2 3 4ตามมาเพราะตามใจปากกว่าจะรู้มันก็จะมีอาการบ่งชี้ถูกไหมคะ
ครับ ถูกต้องฮะอาการบ่งชี้ของเราที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตตัวเองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือเท้าชาตาพล่ามัวลุกขึ้นไปปัสสาวะเนี่ยบ่อยๆนะฮะอันนี้เป็นอาการหลักๆเลยนั่นเอง
อาการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตตัวเองนะคะถ้าเป็นอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยแนะนำเดินไปพบแพทย์สักนิดนึงไปทำการเช็คอินไปแบบให้ฮิวใจสักหน่อยว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าหรือปริ่มๆแล้วแต่ถ้ามันเริ่มมีอาการปริ่มๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง ครับ ถูก ใช่ ครับ ครับ
แนะนำเลยว่านะคะเราต้องมาควบคุมนะหนึ่งมาดูซิว่าเรากินเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าไขมันเยอะไปไหมน้ำตาลเยอะไปไหมหรือบางคนเรื่องกินก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องกรรมพันธุ์อีกเรื่องหนึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นคนกินหวานกินมันอย่างนั้นหรอกแต่กรรมพันธุ์มันมาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการควบคุมดูแลนะคะสุขภาพให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
ครับ ถูกต้อง ใช่ ครับ
จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆที่ตามมาด้วย
ถูกต้องแล้วต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญมากนะครับและติดอันดับ top ต้นๆนะฮะของประเทศไทยรวมไปถึงทั้งโลกเลยนะที่เขาเป็นนะเบาหวานเนี่ยนะครับมันคือโรคของคนที่เกิดอาการของภาวะขาดฮอร์โมนชนิดหนึ่งคืออินซูลินเนี่ยที่เขาบอกฉีดอินซูลินฉีดอินซูลินเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้ฉีดน้ำตาลเข้าไปนะคือฉีดฮอร์โมนเข้าไปเพราะอินซูลินเนี่ยนะครับมันคือการทำงานจากตับอ่อนเพื่อผลิตออกมาแล้วเอาไปย่อยพวกกลูโคสให้มันกลายเป็นไขมันแล้วเอาไปใช้ในร่างกายแต่พอมันไม่มีฮอร์โมนตัวนี้ไปย่อยไงเอลินมันก็เลยกลายเป็นว่าไขมันเนี่ยมันก็จะถูกสะสมแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะในร่างกายเพราะฉะนั้นโรคต่างๆเนี่ยตามมาจึงเป็นเหตุผลที่เราต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะแต่ก่อนจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆตรงนี้ถามหน่อยนะถ้าให้ไปกินมะระขี้นก1เม็ดแคปซูลนี่แหละต้องกินถึง320กิโลกรัมนะถึงจะเห็นผลนะคุณไหวไหมล่ะถ้ารสชาติแบบนี้
อ๋อ อ๋อ โอ้โห ค่ะ นี่ ที่ลินถือมานี่ไม่รู้กี่กิโลกรัมนะเพราะว่า 320 กิโลกรัมลินถือไม่ไหวนะจ๊ะมันจะเยอะมากเลย
เออ ครับ นี่ ถูก
กินแค่อันหนึ่งเลยว่าลินก็กินลำบากแล้วอะแต่ให้ไปกินเยอะขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะ
ครับ ใช่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกวันนี้ S Balance นะกับการลดระดับน้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยนะฮะสกัดมาไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกของเรานะฮะมีอะไรมีผักเชียงดา
ค่ะ นี่เอสบาลานซ์บัตรเชียงดา
แน่นอนมีถั่งเช่าถั่งเช่านี่ก็เป็นสมุนไพรจีนที่ต้องบอกว่าติดอันดับโลกเหมือนกันนะฮะเป็นทั้งช่วยในเรื่องของหยินและหยางปรับสมดุลนะครับคือไม่ได้หมายความว่าคุณทานไปแล้วมีมะระขี้นกแล้วไปลดน้ำตาลแล้วมันลงเยอะเกินไปจนทำให้เราแบบโอ้โหไม่ไหวไม่ใช่นะนอกจากนี้ยังมีอบเชยด้วยเช่นกันและเป็นออร์แกนิกปลอดภัยนะครับทานวันละ1แคปซูลแค่นี้
ค่ะ น้ำตาลตก ค่ะ นี่แคปซูลแบบนี้เลย
เท่ากับทานมะระขี้นกถึง320กิโลกรัมช่วยลดระดับน้ำตาลได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่คุณทานเลยนะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่เป็นโรคต่างๆที่เราพูดมาก็กินเพื่อควบคุมได้นะคะวันละ1แคปซูลค่ะดีต่อสุขภาพร่างกายหรือว่าใครที่มีอาการอยู่ก็ทานยาคุณหมอต่อไปนะไม่ต้องไปลดยาคุณหมอนะแล้วกินตัวนี้เสริมค่ะเพราะว่าเวลาเราไปเจอคุณหมอเนี่ยจะได้สบายใจมากยิ่งขึ้น
ถูก ครับ ถูกต้องคุณผู้ชมโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะครับลดระดับน้ำตาลในเลือด2กล่องรับฟรีทันทีอีก1กล่องนะครับรวมทั้งหมดที่คุณจะได้รับนี่3กล่อง90แคปซูลนะรับเพิ่มอีกนะครับกับกระเป๋านะครับคละสีนะครับอันนี้เป็นกระเป๋าแบบเอาไปช้อปปิ้งได้เลยนะคุณผู้ชม1ใบนะครับให้ไปเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย 2,500 กว่าบาทนะแต่วันนี้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ไกรลาศสุวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์จากบริษัท EV9 ประเทศไทยจำกัด วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ EV9 S Balance เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน โดยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเราใช้สมุนไพรสกัดทั้งหมดถึง 4 ชนิดด้วยกัน โดยสารสกัดสมุนไพรตัวแรกที่เราเลือกใช้นะครับเป็นสารสกัดจากมะระขี้นก สารสกัดจากมะระขี้นกนะครับจะช่วยกระตุ้นการสร้างอินซูลินที่ตับอ่อน และเมื่ออินซูลินในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้น ประสิทธิภาพของการเผาผลาญน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายก็จะทำงานได้ดีขึ้น สารสกัดตัวที่2นะครับผักเชียงดา ผักเชียงดาตัวนี้ครับจะช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาล โดยกลไกของมันนะครับจะไปยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลที่บริเวณลำไส้เล็กครับเมื่อน้ำตาลถูกยับยั้งไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเป็นจำนวนมาก ก็จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้ครับและสารสกัดตัวที่3นะครับอบเชย ตัวนี้นะครับจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลหลังมื้ออาหารที่เราทานเข้าไปครับใครที่ทานอาหารหวานเป็นจำนวนมากๆนะครับเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลของเราในเลือดจะสูงมากขึ้นใช่ไหมครับตัวนี้แหละครับอบเชยจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลหลังจากทานอาหารเข้าไปนะครับไม่ให้ระดับน้ำตาลดีดตัวสูงขึ้นครับและตัวสุดท้ายนะครับถั่งเช่าแค่พูดชื่อถั่งเช่านะครับทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่ามันคือยาอายุวัฒนะครับถั่งเช่าตัวนี้นะครับจะช่วยควบคุมระบบของร่างกายทั้งหมดให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติครับและเมื่อร่างกายของเราทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพครับร่างกายของเราก็จะสามารถเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินที่เข้ามาสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน ดังนั้นนะครับถั่งเช่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้สารสกัด 3 ตัวที่กล่าวมาแล้วเนี่ยครับทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
สวัสดีค่ะนิพาพรนะคะ เจาะน้ำตาลไปตอน บ่ายโมง48ค่ะ จะลองทานเอสบาลานซ์ตัวนี้ดูนะคะ พอดีเห็นเพื่อนๆเขาทานแล้วลดภายใน1ชั่วโมงเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงมาดูกันนะคะ กินไปตอนเวลาบ่ายโมง50นะคะ เจาะซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ จาก 204 เหลือ 158 ค่ะ
คุณพ่อพ่อแม่แม่โทรหรือยังคะนะใครที่มีคนในบ้านเป็นอาการอย่างนี้อยู่นะคะอย่างที่บอกนะมือเท้าชาลุกปัสสาวะบ่อยนะคะมึนหัวลองสังเกตตัวเองดีๆนะคะว่าคุณมีอาการหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รีบโทรเลยเพราะจะได้เซตแบบนี้นี่ในเซตเนี่ยก็จะมีถุงช้อปปิ้งแบบนี้คลาสสิกไปให้ยังไม่พอในเซตได้ไปถึง3กล่องนี่3 กล่องแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าในกล่องเขาเป็นยังไง
ครับ ครับ นี่
นี่ผลิตภัณฑ์ของเขาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะตัวนี้ให้พี่กูดี้ย้ำอีกทีนึงว่าเขาช่วยอะไรบ้าง
ครับ โอ้โห S Balance เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อมาดูแลคุณผู้ชมจริงๆต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรและเป็นออร์แกนิกด้วยนะและที่สำคัญคืออะไรเขาดูในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหลักๆของเขาก็คือมะระขี้นกเนี่ยนะครับจะมีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองนะครับมีผักเชียงดามีถั่งเช่ามีอบเชยนะครับแล้วก็เน้นเลยว่าเป็นออร์แกนิกนะครับไว้ใจได้ทานวันละ1แคปซูลเท่านั้นเองนะครับเทียบเท่ากินมะระสดอย่าง320กิโลกรัม
นี่ตัวนี้เลย นี่ยกโชว์หน่อยดีกว่ายกโชว์ดีกว่ามะระสดหลายคนบอกว่าแค่กินอันนึงก็กินยากแล้วว่ามันแบบมันขมมันแบบเป็นเขียว
อ๋อ โอ้โห นี่ คุณผู้ชมมาดูเนี่ยนี่คือมะระขี้นกคุณต้องชั่งตาชั่งเนี่ยให้ได้320กิโลกรัมถึงจะได้เม็ด1แคปซูลของ
ค่ะ
S Balance เรานะฮะผม
ค่ะ
แค่กลิ่นเนี่ย <laughs> ก็ไม่ไหวจริงๆนะฮะหรือไปแปรรูปเป็นสภาพอื่นจะไปเป็นต้มมะระอะไรเนี่ยโอเคมันยังพอทานได้แต่คุณทานไหวไหมล่ะ
<laughs> ไหวไหมคะ มัน
320กิโลกรัมมันเยอะมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาทาน
ใช่
S Balance เลยจบเลยแล้วมันเป็นออร์แกนิกดีกว่าคุณไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลต้องมานั่งรอคิวให้หมอมาดูไม่พอแล้วได้ยาไปเป็นกำๆเนี่ยนะฮะแล้วยาเนี่ยต้องบอกว่าโอเคมันเป็นยาที่ดีแหละมันมาจากโรงพยาบาลแต่ยาเนี่ยถ้าทานไปเยอะๆมากๆมันก็มีส่วนในการสะสมนะครับในร่างกายเพราะฉะนั้นเราทานสมุนไพรเนี่ยนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยผมเน้นเลยอย่าง
ค่ะ
S Balance ดีเพราะอะไรหนึ่งถ้าเป็นมะระขี้นกเนี่ยหลักๆของเขาคือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะและเชียงดาเนี่ยเป็นช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดกระตุ้นการหลั่งของอินซูลินเห็นไหมผมบอกว่าอินซูลินมันคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งในร่างกายที่อยู่ในตับอ่อนเนี่ยมันจะช่วยตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ถั่งเช่าเนี่ยนะครับเป็นตัวเสริมฤทธิ์นะครับกับยาลดน้ำตาลเพื่อไม่ให้เวลาเราทานไปแล้วเนี่ยน้ำตาลเนี่ยมันลงจนแบบฮวบทีเดียวเนี่ยไม่เอาไม่ช่วยแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอบเชยอีกตัวหนึ่งคือช่วยควบคุมและสลายไขมันลดความดันโลหิตอย่าให้เกิดโรคอื่นๆเนี่ยตามมานะเพราะโรคอะไรก็ตามที่มันเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่มันเยอะแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นอีกนะไขมันอุดตันเส้นเลือดโรคนู้นนู่นนี่ไขมันอุดตันในหัวใจ
ค่ะ ค่ะ อันตรายนะ นี่แม่เป็นคุณหมอบอกว่าสมมุติถ้าปล่อยให้อุดตันเนี่ยนะคะมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงเลยนะ
ใช่ ครับ มันเยอะ ถูกต้องครับเอลินคุณผู้ชม
เบาหวานก็ตัดขาหวานตัดขาเคยได้ยินไหมคะที่เขาพูดกันอาการที่มันตามมาแต่ละโรคนั้นเป็นโรครุนแรงแล้วเวลามาเป็นแพ็กเกจเบาหวานไขมันความดัน
ใช่ ถูก
ควงคู่กันมาเลยมาคนเดียวก็ไม่ได้ชวนเพื่อนมาด้วย
ใช่อยากให้ถึงขนาดต้องเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราแล้วจนเป็นโรคที่ร้ายแรงอ่ะอาทิเช่นในโรคของหัวใจเส้นหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรือใดๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันเกิดจากไขมันมันเกิดจากภาวะของน้ำตาลที่มันมีมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตเอลินเนาะเราต้องเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ลินชอบตรงนี้ว่าเขาบอกว่าพอกินไปปุ๊บเนี่ย1 ชั่วโมงน้ำตาลก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ถูกต้อง
กินก่อนไปเจอคุณหมอมันก็จะสบายใจนิดนึง
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญกับโปรโมชั่นของเราที่ดีในวันนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance เนี่ยนะครับลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ2กล่องรับฟรีทันทีอีก1กล่องนะครับรวมทั้งทีทั้งหมดเลยนะฮะ3กล่องคุณผู้ชม3กล่อง90แคปซูลรับเพิ่มอีกนะฮะกับกระเป๋านี่กระเป๋าที่เห็นอยู่นี้เลยนะฮะเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งอันนี้คละสีให้เลยครับอีก1ใบคุณทั้งหมดทั้งมวลนี่นะฮะมูลค่าเขาเนี่ย
นี่ ค่ะ กระเป๋าช้อปปิ้ง
2,000 กว่าบาทแต่วันนี้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นครับ
นี่ให้ดูเลยนะว่าตกต่อกล่องนะคะ
ครับ
780 บาทจริงๆนะคะวันนี้ทำโปรโมชั่นให้พิเศษสุดและเขาพิเศษกว่านั้นคืออะไรคะนี่ให้ดูเขาได้รับรางวัลคุณได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์นะคะสมุนไพรคุณภาพนะ
ถูกต้อง ถูก
ตัวนี้ค่ะได้รับรางวัลจากกรมการแพทย์แผนไทยเลยนะคะยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยมีอย.ให้คุณปลอดภัยนะคะ780
ครับ ครับ
บาทต่อกล่องแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่990 บาทได้ไปถึง3กล่องยังไม่พอได้ถุงช้อปปิ้งอีก1ถุงเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่โทรไม่ได้แล้วหลายคนให้การยอมรับค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือผู้ใช้จริงต่างๆนานาที่เขาใช้แล้วเขาเห็นผลจริงๆไปดูกันค่ะ
ถูก
เบาหวานเนี่ยต้องรีบรักษานะไม่อย่างนั้นนะมีสิทธิ์ตัดขามีสิทธิ์ตาบอดและที่สำคัญนะถ้าเป็นมากเนี่ยต้องฉีดอินซูลินและต้องฉีดเองนะใครไม่กลัวเรากลัวมากค่ะ สวัสดีค่ะป้าเชอรี่ค่ะเป็นเบาหวานนะคะเดิมอะค่าน้ำตาลแค่126เองนะพุ่งมาถึง252ได้ไงยังไม่รู้เนี่ย อ๋อก็แบบว่าไม่มีแรงหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะว่าเข้าห้องน้ำบ่อยก็ไม่ได้นอนเลยอะทำให้นอนหลับไม่สนิทและสำคัญเลยจิตใจห่อเหี่ยวมากเลยคือจากที่ว่าเคยอยากอยู่ไปวันๆนะก็ไม่อยากอยู่แล้ว
Rabbit shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะครับลดระดับน้ำตาลและความดันในเลือด1กล่อง30แคปซูลราคาปกติกล่องละ780 บาทแต่วันนี้พิเศษนะครับถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance ลดระดับน้ำตาลและความดันในเลือด2กล่องรับฟรีทันทีอีก1กล่องรวมทั้งหมด3กล่อง90แคปซูลอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้พิเศษจริงๆถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้รับเพิ่มอีกครับกระเป๋าช้อปปิ้งคละสี1ใบมูลค่า190 บาทราคารวมทั้งสิ้นนะครับ 2,530 บาทแต่จ่ายเพียงแค่990 บาทโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 02 666 9426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit Shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมงส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกับ S Balance ของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ต้องบอกว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ1กล่องมี 30 แคปซูลวันนี้คุณได้ไปกับโปรโมชั่นดีๆ3กล่องในราคา
ค่ะ
990 บาทนะครับแน่นอนว่า 1 แผงเนี่ยนะมันจะมีอยู่ 10 เม็ดนะครับทานวันละ
ค่ะ
1 เม็ดก็ได้นะเพื่อมาเช็คกันว่าเราทานไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลของเราเนี่ยจะลดขนาดไหนเห็นไหมแคปซูลแค่นี้เองเอเลน
ค่ะ อ๋อ มันเป็นมะระขี้นกมันจะกินยากไหมอะคุณพี่
อันนี้กินง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องกับกินสดๆแล้วนะครับ
ไม่เหม็นแล้วนะโอ้ไม่เหม็น
เขาบรรจุมันอยู่ในนี้แล้วเท่ากับว่าเรากินมะระขี้นกถึง320 กิโลกรัมไม่พอนะมีทั้งถั่งเช่าอบเชยแล้วก็เชียงดาด้วยนั่นเองนะทานให้ดูเลยนะโอเคครับ
ค่ะ บอกแล้วทานง่ายนะคะเพียงวันละ1แคปซูลเท่านั้นเองนะคะนี่เดี๋ยวขอทานด้วยนะ
เรียบร้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวสักพักเนี่ยผมต้องไปเช็คระดับน้ำตาลในเลือดนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละปีต้องควรไปเช็คนะ
ใช่นี่เพิ่งไปเช็คมานะคะไปเช็คพวกไขมันไปเช็คทุกอย่างเลยแล้วเขาจะส่งใบมาให้ที่บ้านตามหลัง1
ครับ
เดือน
ครับ
ใบขึ้นมาว่าไขมันขึ้นเกินเกณฑ์ค่ะก็เลยไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยนะว่าเราต้องรักษาตัวเองยังไงดูแลตัวเองยังไงหลังจากนั้น
ใช่ ถูกต้อง ครับ
นี่แหละตัวแทนตัวรักษาดีๆเลยค่ะกับนี่เลย S Balance ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดความดันในเลือดนะคะเขาสกัดมาจากมะระขี้นกนะคะนอกจากนี้ยังมีสารสกัดดีๆเช่นผักเชียงดาถั่งเช่าอบเชยซึ่งทุกพวกนี้เนี่ยนะคะเป็นออร์แกนิกแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้เลยค่ะ
แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมเขาบอกนะครับว่าทานมะระขี้นกแล้วเนี่ยจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับรู้ไหมครับว่าต้องทานถึง320 กิโลกรัมเลยนะครับถึงจะเห็นผลแต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance เนี่ยครับเพียงแค่1แคปซูลเท่านั้นเองเทียบเท่ากับการกินมะระสดถึง320 กิโลกรัมลดระดับน้ำตาลได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ทานเลยนะครับ
พร้อมหรือยังคะที่จะพิชิตโรคร้ายวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance ลดระดับน้ำตาลในเลือดและก็ลดความดันในเลือดวันนี้ซื้อ2กล่องนะคะให้ฟรีทันทีไปอีก1กล่องเท่ากับว่าคุณผู้ชมจะได้3กล่อง90แคปซูลนะยังไม่พอวันนี้มีถุงช้อปปิ้งสวยๆคลาสสิกไปให้อีก1ใบทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่990 บาทเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะครับตอนนี้มันอยู่ในกล่องนี้แล้ว แล้วก็บรรจุอยู่ในแคปซูลนี้แล้วนะครับ1กล่องมี 30 แคปซูลต้องบอกอย่างนี้ครับใน1แคปซูลเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับมะระขี้นกถึง320 กิโลกรัมรวมไปถึงสมุนไพรอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถั่งเช่าเชียงดาแล้วก็อบเชยเนี่ยนะครับลดระดับน้ำตาลในเลือดทานวันละ1แคปซูลถือว่าทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระดับน้ำตาลที่จะลดลงนั่นเองครับ
โอ้โห มีผลวิจัยนะคะว่าถ้าทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะสุขภาพของเราจะดีอย่างเหลือเชื่อโรคต่างๆที่เราพูดถึงนะคะไขมันความดันเบาหวานเราจะควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่สมดุลได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆอาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะหรือว่าที่เกิดก็อาจจะน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาตัวเองเป็นประจำเนี่ยอันนี้เป็นผลดีเพราะอะไรรู้ไหมเราจะได้กลับมากินอาหารที่เราอยากจะกินได้ไง
ครับ ถูกต้อง ใช่แล้ว ใช่ ครับ อืม ครับ อ๋อ ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยตอบสนองความต้องการของเรา work life balance และใช้ชีวิตที่ balance ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสังเกตตัวเองก่อนนะใครที่มีอาการอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น มือชา
มือชา
ตาพร่านะฮะแล้วก็ลุกไปปัสสาวะบ่อยๆหรือเวียนหัวบ่อยๆเนี่ยนี่คืออาการที่บ่งบอกถึงสัญญาณของการเกิดโรคที่จะแบบเป็นอันตรายต่อร่างกายเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไว้ให้ทานเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ดีมากกับ
ค่ะ
S Balance ของเราลดระดับน้ำตาลในเลือดอย่าปล่อยให้ต้องถึงเวลาที่จะต้องเสียดวงตาไปนะหรืออาจจะต้องแบบเป็นแผลหายยากแต่แขนขาก็มีมาแล้วนะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าถึงให้ลำบากเลยนะเอลิน
ค่ะ น่ากลัว ค่ะ
ผสมยาเองอะแล้วก็ฉีดเข้าไปอย่างเงี้ย
<laughs> น่ากลัว
มันไม่ไหวนะมันเสียเวลากับชีวิตเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
เลิกเลยนะฮะเราก่อนที่มันจะเกิดตรงนั้นเรายับยั้งที่สาเหตุต้นเหตุมันก่อนเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่าครับ
ถูกต้องแล้วจะบอกว่าสารสกัดในนี้ดีๆทั้งนั้นนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายคนให้การยอมรับนะคะเพราะอะไรเขามั่นใจค่ะมั่นใจอะไรเขามีรางวัลนะคะการันตีเลยนะคะนี่
ครับ อ๋อใช่
Premium Herb Product นะคะให้ดูรางวัลตรงนี้นะคะจากแพทย์แผนไทยนะยังไม่พอยังมีฮาลาลยังมีเครื่องหมายอย.เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะคะแต่ที่ชอบคือราคาต่อกล่องถ้าไปซื้อข้างนอกในราคานี้นะอย่างที่เห็นเลยแต่วันนี้โปรโมชั่นที่ให้ไปเนี่ยลดกว่าค่ะเพราะว่าคุณจะได้ราคาเพียงแค่990
ครับ นี่ ครับ ครับ ครับ
บาทแล้วได้ไป3กล่อง
ถูกต้อง
คือได้ 90แคปซูลกินยาวๆไป3เดือนเลยและยังไม่พอนี่เขามีถุงช้อปปิ้งให้ด้วยคุณถุงช้อปปิ้งให้ไปซื้อของน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะทั้งหมด990
เออ ครับ
บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรา S Balance นี่นะครับลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับยืนหนึ่งเรื่องเบาหวานไม่ต้องทรมานอีกต่อไปแล้วนะครับ
โอ้โหแจ๋วจริงๆเลยนะคะถ้าไม่แจ๋วให้เอามาคืนเลยนะ
ถูก
สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ทานไปเลยวันนี้ย้ำโปรโมชั่นหน่อยดีกว่านะ
ครับ
วันนี้จะได้ไปนะคะซื้อ2กล่องแถมให้อีก1กล่องทั้งหมด90แคปซูลยังไม่พอยังแถมกระเป๋าช้อปปิ้งให้อีก1ใบนะทั้งหมดนี้จ่ายเท่าไหร่คะ
ถูกครับ 990 บาทเท่านั้นเองครับ
แม่ค้าสั่งน้ำหน่อยค่ะ เอาโกโก้เพิ่มหวานนะคะ เอาหวานๆเลยนะคะ แม่ค้าค่ะ เอาชาเย็นให้หน่อยค่ะ เอาเพิ่มหวานนะคะ เอาหวานหวานนะคะแม่ค้า สวัสดีค่ะแม่ค้าจ๋า สั่งน้ำหน่อยค่ะ เอาชาเขียวนะคะแม่ค้า เอาหวานเหมือน2 วันที่ผ่านมานะคะแม่ค้า อันนี้เพิ่มหวานไปเลยนะคะแม่ค้า
กินหวานขนาดนี้ระวังกันบ้างนะเบาหวานอันตรายกว่าที่คิด ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย EV9 เอส บาลานซ์ ที่รวม4สุดยอดสมุนไพรไทย ช่วยยับยั้งอาการเบาหวาน ลดมือชาเท้าชา ที่สำคัญลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ภายใน1ชั่วโมง
คุณกำลังมองหาตัวช่วยในการควบคุมน้ำตาลและความดันในเลือดอยู่หรือเปล่าคะ แนะนำ S Balance ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อลดระดับน้ำตาลและควบคุมความดันในเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ เช่นมะระขี้นก ผักเชียงดา ถั่งเช่า อบเชย เพียงวันละ1แคปซูลเทียบเท่ากับการกินมะระขี้นกสด 320 กิโลกรัม คุณจะได้รับสารอาหารที่ดีต่อการปรับสมดุลของร่างกาย ให้ชีวิตคุณกลับมาสดใสห่างไกลจากปัญหาสุขภาพ สุขภาพดีเริ่มได้ทุกวัน เลือก S Balance เพื่อคุณคนใหม่ที่สุขภาพแข็งแรงและสมดุล
สวัสดีค่ะนิพาพรนะคะ เจาะน้ำตาลไปตอน บ่ายโมง48ค่ะ จะลองทานเอสบาลานซ์ตัวนี้ดูนะคะ พอดีเห็นเพื่อนๆเขาทานแล้วลดภายใน1ชั่วโมงเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงมาดูกันนะคะ กินไปตอนเวลา บ่ายโมง50นะคะ เจาะซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ จาก204เหลือ158ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันในเลือดนะคะเขาสกัดมาจากมะระขี้นกนะคะนอกจากนี้ยังมีสารสกัดดีๆ เช่นผักเชียงดา ถั่งเช่า อบเชย ซึ่งทุกพวกนี้เนี่ยนะคะเป็นออร์แกนิกแล้วก็ปลอดภัยไว้ใจได้เลยค่ะ
แน่นอนแล้วครับคุณผู้ชมเขาบอกนะครับว่าทานมะระขี้นกแล้วเนี่ยจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับรู้ไหมครับว่าต้องทานถึง 320 กิโลกรัมเลยนะครับถึงจะเห็นผล แต่ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance เนี่ยครับเพียงแค่1แคปซูลเท่านั้นเองเทียบเท่ากับการกินมะระสดถึง 320 กิโลกรัมลดระดับน้ำตาลได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ทานเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance นะครับลดระดับน้ำตาลและความดันในเลือด 1 กล่อง 30 แคปซูล ราคาปกติกล่องละ 780 บาท แต่วันนี้พิเศษนะครับ ถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Balance ลดระดับน้ำตาลและความดันในเลือด 2 กล่อง รับฟรีทันทีอีก 1 กล่อง รวมทั้งหมด 3 กล่อง 90 แคปซูล อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้พิเศษจริงๆ ถ้าคุณโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้ รับเพิ่มอีกครับ กระเป๋าช้อปปิ้งคละสี 1 ใบ มูลค่า 190 บาท ราคารวมทั้งสิ้นนะครับ 2,530 บาท แต่จ่ายเพียงแค่ 990 บาท โทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 02 666 9426 หรือ add ไลน์ที่ @ Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ